Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะวันนี้ตลาดโดยภาพรวมก็เขียวขึ้นมาทุกตัวถูกไหมครับเพราะว่าเมื่อวานเขาก็แดงมาแล้วนะครับสำหรับใครที่จับตาคอยดูตลาดเนาะแล้วก็คอยซื้อนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดมากเลยนะเพราะว่า Bitcoin มาอยู่ได้ที่ประมาณ 67,000 นะ Ethereum 3,200 นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครดูในส่วนของตัว4ชั่วโมงเนาะตอนที่มันลงไปนะครับ 58,000 เอ่ย 63,000 เอ่ยนะครับในส่วนของตัว MACD ย่อซื้อ MACD ขึ้นขาย 4 ชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำกำไรที่ยอดมากเลยนะครับแต่ตอนนี้เขาก็มาที่ 67,000 แล้วหลังจากนี้ครับสิ้นเดือนเนี่ยเขาจะไปสูงกว่านี้ได้ไหมนะครับเดือนนี้จะปิดเขียวได้หรือเปล่าก็ต้องมาคอยลุ้นเอาใจช่วยสำหรับในส่วนของพี่ใหญ่ Bitcoin นะถ้าเกิดพี่ใหญ่ Bitcoin ไปตัวอื่นก็ไปนั่นแหละครับและเราก็มาดูในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับวันที่ 25 มีเม็ดเงินไหลเข้ามาประมาณ 31.1 ล้านดอลลาร์นะครับโดย Grayscale ขายออกไป 39.6 ล้าน BlackRock ก็ยังซื้อกลับขึ้นมาเจ้าเดียวเนาะที่ 70.7 ล้านนะครับโอเคก็ถือว่าถึงแม้จะบวกไม่เยอะแต่ก็ถือว่าบวกขึ้นมาบ้างนะครับดีกว่าไม่บวกเลยเนาะและในส่วนของตัว Ethereum ETF นะครับวันที่ 25 นี่ก็ติดลบออกไปประมาณ 152.4 ล้านนะโดยคนที่ขายออกไปเยอะที่สุดก็ยังเป็น Grayscale เช่นเดิมนะครับ346 ล้าน BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 70 ล้านโอเคช่วงนี้อาจจะขายออกเยอะนะครับก็เหมือนกับตัว Bitcoin นะครับช่วงแรกๆเนาะเดี๋ยวเขาพอเขาขายหมดปุ๊บเนี่ยเริ่มที่จะร่อยหรอเริ่มที่จะหมดถังเริ่มที่จะหมดก๊อกเดี๋ยวยอดขายมันก็จะค่อยๆลดลงอาจจะหลักร้อยล้านไปหลัก100ล้านไปหลัก10ล้านจนเหลือหลักที่เป็นหลักหน่วยอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะพอถึงตอนนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้ตลาดเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาได้เนาะจากแรงซื้อเข้าของตัว ETF นั่นแหละครับทีนี้เราก็มาดูความเป็นไปได้เนาะของตัว ETF ของคริปโตอื่นเนาะตอนนี้ BlackRock เขาออกมาคาดการณ์ว่านักลงทุนเนี่ยจะให้ความสนใจในกองทุนคริปโต ETF ตัวอื่นนอกเหนือจากตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนี่ยน้อยมากโดยนะครับหัวหน้าฝ่ายทรัพย์สินดิจิทัลของ BlackRock นะครับอย่างคุณโรเบิร์ตเมชเนกนะครับเขากล่าวในงานของตัว Bitcoin ปี 2024 เนาะว่าลูกค้าของพวกเขาเนี่ยมอง Bitcoin และก็ Ethereum เนี่ยเป็นสินทรัพย์เสริมเนาะหรือ complement นะครับที่ไม่ใช่สินทรัพย์ทดแทนนะใน portfolio การลงทุนของพวกเขานะและเขาก็มองว่าตัวเขามองว่าลูกค้าของเขาเนี่ยมีความสนใจน้อยมากในคริปโตตัวอื่นนอกเหนือจากตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนาะที่เป็นแกนหลักของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็คือเขาจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยอาจที่จะสนใจหรือว่าให้ความสนใจกับคริปโตตัวอื่นที่จะเป็น ETF เนี่ยน้อยกว่า2ตัวนี้นะเพราะว่า2ตัวนี้มันเป็นตัวหลักๆอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวอื่นมาอาจที่จะไม่ได้เรียกเสียงฮือฮาอะไรมากมายเหมือนกับ2ตัวนี้นะครับอาจที่จะลูกค้าสนใจน้อยนี่อาจจะไม่คุ้มในส่วนของการลงทุน อะไรแบบนั้นนะ โดยคุณเมกลินเขาก็อธิบายว่าฐานลูกค้าของเขาให้ความสนใจกับ Bitcoin เป็นส่วนมาก แล้วก็มีบ้างบางคนที่สนใจตัว Ethereum เนาะและแทบที่จะไม่ได้มีการแสดงความสนใจในสกุลเงินคริปโตอื่นเลย ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าอาจที่จะไม่ได้เห็นรายชื่อกองทุนคริปโต ETF ยาวแบบเป็นหางว่าวอย่างแน่นอนไอแบบนั้น คืออาจที่จะไม่ได้มีตัวที่ 4 5 6 7 8 9 10 อะไรแบบนี้ออกมาเป็นแบบกองกองแบบจับรวมกันอย่างเช่น ETF 50 ตัวเนี่ย เหมือนกับที่เราดูในส่วนของตัวเซ็ต50เซ็ต100 อะไรแบบนี้นะอาจที่จะไม่ได้เห็นแบบนั้น แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะเห็นแบบนั้นนะ เพราะว่าผู้จัดการกองทุนด้วยกันเองเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับความคิดของตัว BlackRock อย่างเช่นตัวเฟกลิงแคปเปอร์ตันเนาะที่เขามองว่านอกเหนือจาก Bitcoin แล้วก็ Ethereum แล้วนะครับ Solana ก็ยังมีความน่าสนใจไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเขาเชื่อว่ายังมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจที่หลาย ๆ ตัวที่ขับเคลื่อนโดยสกุลคริปโตไปข้างหน้าได้ที่มันแบบว่าอาจจะดีกว่าในส่วนของตัว Ethereum แน่นอนครับ Ethereum อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเมื่อเราย้อนกลับไปนะครับตอนเมื่อ 10 ปีที่แล้วถูกไหมครับพร้อมกับ Bitcoin มา แต่หลังๆมาก็มีรุ่นใหม่น้องใหม่เติบโตขึ้นมาอย่างเช่นตัว Solana ถูกไหมอ่ะอนาคตข้างหน้าอาจจะมีตัวที่โดดเด่นกว่า Solana เกิดขึ้นมาก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ถูกไหมอาจจะสร้างเสียงฮือฮาแล้วก็กินส่วนแบ่งการตลาดขึ้นไปอีกก็ได้ อันนั้นเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเพราะว่าโลกคริปโตมันก็พัฒนาไปอยู่แล้วนะเราก็ต้องมารอดูกันครับว่าหลังจากนี้นอกจากตัว Bitcoin ETF Ethereum ETF แล้วจะมีตัวอื่นมีตัวไหนบ้างที่จะโผล่มาใน ETF นะครับ แล้วก็ถือว่ามีข่าวที่ดีเนาะเพราะว่าเจอร์ซี่นะซิตี้จะจัดสรรเปอร์เซ็นต์กองทุนบำเหน็จบำนาญเพื่อซื้อตัว ETF ของตัว Bitcoin เนาะอันนี้เป็นนายกเทศมนตรีเขาประกาศเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่านะครับมันเป็นไปได้จริงเนาะแล้วมัน work นะ มันก็อาจจะทำให้เป็นตัวอย่างให้กับใครหลายๆคนเนี่ยเขาได้ทำตามอย่างเช่นตัวเอลซัลวาดอร์ในส่วนของตัว Michael Saylor แล้วก็มีคนที่แบบว่าเป็นในส่วนของตัว Meta Planet ของญี่ปุ่น ที่ใช้ Michael Saylor เป็นตัวอย่างในการรักษาผลกำไรหรือว่าเพิ่มในส่วนของกำไรหรือว่าพอร์ตของตัวเองเนาะเขาเรียกว่าเป็น Michael Saylor แห่งเอเชียเนาะถ้าเกิดว่าเรื่องนี้นะครับมันสามารถเป็นไปได้จริง แล้วก็มันสามารถสร้างผลกำไร หรือว่าผลตอบแทนที่ดีให้กับกองทุนนี้นะครับอาจจะมีหลาย ๆ เมืองหลาย ๆ คน อาจที่จะเริ่มทำตามก็ได้ เพราะว่าหลักๆแล้วนะครับกองทุนมีก็มาเพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนผลกำไรอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่ามัน work มันดี ก็อาจจะทำให้คนเนี่ยหันมาในส่วนของใช้ Bitcoin ในการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองก็เป็นได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าคนทำมากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็อาจจะเป็นตัวหนุนทำให้เงินของกองทุนเหล่านี้เข้ามาในโลกของคริปโตมากขึ้น Market Cap ขยายใหญ่ขึ้นแล้วมูลค่าของคริปโตก็จะอาจจะเพิ่มสูงขึ้นก็เป็นได้นะครับ ก็ถือได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเร่งเครื่องนะของ ETF ของ Ethereum ของ Bitcoin เนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับแบนเนอร์โฆษณา Ethereum ETF ก็ถูกชูขึ้นหน้าตลาดหลักทรัพย์ในนิวยอร์กเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสีสันในส่วนของตัว ETF ในส่วนของตัวคริปโตเนาะเพราะว่าประธานของ The ETF นะครับ เขาก็ได้กล่าวว่าครับนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญคำว่า Ethereum จะถูกแขวนห้อยลงมาจากอาคารตลาดหลักทรัพย์ในนิวยอร์กมีอายุกว่า 120 ปีนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพจารึกแห่งประวัติศาสตร์เนาะ ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ตลาดคริปโตมันขยายขึ้น Ethereum ไปถึง 5,000 ไปถึงหมื่น Bitcoin ไปถึงแสน ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาพแรกในประวัติศาสตร์ อาจจะมีคนเอาไปทำ NFT ก็ได้นะ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นตัวแรกเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะแพงถูกไหมครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นการโฆษณาที่ดีนะครับ เพราะว่าคนเห็นเยอะนะครับ แล้วก็เป็นตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นตลาดของตัว ETF ด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ Bitcoin ฟื้นตัวอยู่เหนือ 67,000 นะ เตรียมต้อนรับ Donald trump ขึ้นเวทีงาน Bitcoin ปี 2024 เนาะ ราคา Bitcoin ก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมาประมาณสัก 4.3% หลังนะครับ ตลาดฟิวเจอร์ต่างแห่เข้าไปเดิมพันในส่วนของตัว long position เพื่อต้อนรับการขึ้นเวทีของ Donald trump ในงานประชุม Bitcoin นะ Conference ปี 2024 เนาะที่จัดขึ้นในเมืองของตัว Nashville นะ อันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยราคา Bitcoin ก็ถือได้ว่าเป็นตัวลุ้นเลยนะ ถ้าเกิดว่า Donald trump พูดอะไรที่เป็นเก่าๆขึ้นมาเนี่ยก็อาจที่จะจาก 67,000 อาจที่จะไป 70,000 เลยหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าลุ้นเหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีนักลงทุนหลายๆคนเนาะที่เทรดตามข่าวซื้อตามข่าวแล้วขายตามข่าวอะไรแบบนี้ครับรอข่าวแล้วก็ค่อยอัดเงินเข้าไป เพราะว่าในส่วนของตัว short ตัว long เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเหมาะในการที่แบบว่าจะทำกำไรเลยนะอ่ะกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของสรุปไฮไลท์งานประชุม Bitcoin Conference นะครับปี 2024 นะ ในวันแรกนะครับ ในงาน Bitcoin เนี่ยที่จัดขึ้นเนาะโดยหัวหน้าฝ่ายทรัพย์สินดิจิทัลของ BlackRock เขาก็ได้กล่าวในส่วนของตัวการผลักดันเบื้องหลังในส่วนของการสร้าง Bitcoin ETF ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ซึ่งนะครับคุณชมิชนิกนะครับเขาก็ได้กล่าวแล้วก็อธิบายให้อีกว่ากองทุนเหล่านี้มันเพิ่งจะเริ่มมีแรงขับเคลื่อนเท่านั้น และมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ มันก็ยังที่จะอาจที่จะยังไม่ได้เติบโต แต่มันก็เติบโตมากนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นจริงๆนะครับ เพราะว่ามันผ่านมาเพียงแค่ประมาณ 6-7 เดือนเท่านั้นเองนะมันเติบโตขนาดนี้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่เยอะแล้วนะครับ แม้กระทั่งคุณแลร์รี่ฟิงค์นะครับ CEO ของ BlackRock นะครับผู้บริหารกองทุนยักษ์ใหญ่เลยนะ ซึ่งเขาก็เป็นคนแรกนะครับที่มีข้อกังขาในตัวของ Bitcoin และเมื่อบริษัทได้จ้างตัวแม็กเลงให้มาดูในส่วนของตัวด้านคริปโตในปี 2018 เนาะจุดยืนของเขาก็เปลี่ยนไปจากตอนนั้นเลยนะก็ทำให้ตัว BlackRock เนี่ยเปลี่ยนท่าทีไปณตอนนั้นเลยนะครับ และก็ในส่วนของการเติบโตของตัวกองทุน ETF ในสินทรัพย์คริปโตเนาะมันก็ได้สร้างกำไรมหาศาลเลยนะ โดยก็เป็น ETF ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในครั้งประวัติศาสตร์ที่เคยมี ETF มาเลยนะ แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วเนาะ โดยในส่วนของ BlackRock เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เติบโตอย่างมาก โดยในส่วนของตัว iShare ของ BlackRock เนี่ยก็ทำให้ BlackRock เนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 20-25%ในปีนี้ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จอันดับสูงสุดนะ เป็นที่ 2 รองจากตัว S&P 500 ETF เลยนะ ว้าว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ BlackRock เหมือนกับว่าจะมาถูกทางนะที่เกิดมาจับในส่วนของสายคริปโตแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าทำให้เขาเนี่ยเติบโตมา 20-25%ในปีนี้ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ 20-25% 25% ที่เงินระดับแสนล้านดอลลาร์เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่น้อยๆนะ เพราะว่า BlackRock เนี่ยเขาก็ดูแลกองทุนเป็นระดับล้านล้านดอลลาร์แล้วถูกไหม และตอนนี้ก็มี Ethereum ETF เข้ามาอีกเนาะถึงแม้ว่าจะดำเนินการได้ประมาณสัก 2-3 วัน อาจที่ยังสรุปตัวเลขแบบไม่ได้นะ แต่ก็ถือว่ามีการซื้อการขายแตะระดับที่พันล้านต่อวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ไฮไลท์ต่อมาก็เป็นการทำนายอย่างกล้าหาญของVanEck เนาะที่เขาบอกว่า Bitcoin จะมีมูลค่าประมาณสัก 2.9 ล้านดอลลาร์ต่อ Bitcoin นะโดยผู้จัดการของตัวVanEck เนี่ยเขาก็ได้กล่าวถึงจุดนี้นะแล้วเขาก็ได้ทำนายมูลค่าของ Bitcoin นะไว้ราวสัก 61 ล้านล้านดอลลาร์นะหรือประมาณสัก 2.9 ล้านดอลลาร์นะต่อ 1 BTC ในปี 2050 นะโอ้อีกไม่กี่ปีเองนะถ้าเกิดปี 2050 อีกประมาณสัก 20 ปีนะ25 ปีประมาณนี้ แต่ไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าแค่ประมาณแสนดอลลาร์ต่อ Bitcoin หรือ150,000ดอลลาร์ต่อ Bitcoin เนี่ยก็ถือว่าน่าจะมีมหาเศรษฐีหลายๆคนเกิดขึ้นจากทั่วทุกมุมโลกแล้วเนาะและเขาก็ยังกล่าวอีกว่านะคะอาจจะมีการใช้งานในส่วนของธนาคารการชำระเงินระหว่างประเทศ แล้วก็สินทรัพย์สำรองสำหรับธนาคาร แบบที่เราเห็นทั่วไปปกติแล้วธนาคารจะสำรองทองคำเนี่ยอาจจะเป็น Bitcoin ขึ้นมาเพิ่มอีกเนาะแล้วก็จะได้มี Bitcoin จะอาจจะถูกใช้ประมาณสัก 10%ในส่วนของการค้าระหว่างประเทศแล้วก็โลกเนาะแล้วก็ 5%สำหรับการขายในประเทศนั่นนี่นู่นก็แลกเปลี่ยนนั่นไปนะเป็นอะไรที่แบบว่าสินค้าใหญ่ๆเนาะหรือว่าเป็นทองคำอะไรแบบนี้อาจจะแบบว่าขนทองคำแบบตัน2ตันแบบนี้อาจที่จะยากแล้วก็เสี่ยงโดนปล้นแต่ว่าขน Bitcoin มันก็ง่ายกว่าถูกไหมแค่โอนก็จบอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือว่าตัวมาราธอนดิจิตอลเนาะก็ซื้อ Bitcoin ประมาณสัก 20,000 BTC แล้วก็จะถือเอาไว้เนาะโดยมาราธอนดิจิตอลก็เป็นบริษัทขุดเหมืองที่ใหญ่ที่สุดเนาะเขาก็ได้ประกาศซื้อ Bitcoin ประมาณสัก100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะและระบุว่าจะถือเอาไว้ซึ่งการที่บริษัทขุดเหมืองจะมาซื้อ Bitcoin ปกติแล้วเขามีแต่ขายออกขายออก แบบนี้อาจจะเป็นจุดชนวนสัญญาณที่บอกว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นขาขึ้นแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งบริษัทเขาก็เปิดเผยว่ามันไม่ใช่แค่ไม้สุดท้ายนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะมีการซื้อเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะการที่บริษัทมาราธอนจะซื้อเพิ่มเรื่อยๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่แบบว่ามีคนช่วยเก็บ Bitcoin ไปเรื่อยมันจะทำให้ Bitcoin หาได้ยากมากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์บางส่วนเนาะที่นำมาฝากกันในช่วงของวันแรกนะครับแล้วสำหรับเจ้า Bitcoin หรือว่ามูลค่าของตลาดคริปโตเนี่ยมันจะไปได้ขนาดไหนจะเป็นเหมือนที่VanEck เขาได้พูดไว้หรือเปล่านะตามที่เขาได้ทำนายไว้นะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นได้จริงๆก็เชื่อได้เลยว่าน่าจะเป็นผลดีกับชาวคริปโตเนียนนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ